สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ แฟนๆ ทุกคนนะครับ ผมที่รับชมอยู่ณขณะนี้นะครับ วันนี้ผม JESZA ปราโมทนาวิยา พาท่านผู้ชมมา นั่งสัมผัสบรรยากาศยามเช้า แล้วก็จิบกาแฟครับ กาแฟที่นี่อร่อยมากเลยครับ ผมอยู่ที่ เดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ เป็นผลงานความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของอาจารย์เชี่ยวชอบช่วยนะครับผมซึ่งท่านรังสรรค์งานได้ลงตัวและโด่งดังไปทั่วเลยทีเดียวครับ กับโครงการเดอะชีวาแซงจูรี่ที่เขาใหญ่ครับ แต่วันนี้เรื่องราวดีๆ ที่ผมจะมาบอกกับท่านผู้ชมนั้น ไม่ใช่ที่เดอะชีวาแซงจูรี่อย่างเดียวครับ ผมมีโครงการน้องใหม่ เป็นโครงการที่ ผลงานความภาคภูมิใจ ของอาจารย์เชี่ยว ซึ่งท่านบอกว่าโครงการนี้ เป็นสไตล์แบบอังกฤษอังกฤษนะ แค่ฟังก็อยากรู้แล้วใช่ไหมฮะ เอาเป็นว่า วันนี้ห้ามพลาดครับ เราจะมารับรู้เรื่องราวที่น่าสนใจของโครงการ The Castle Mountain View Condo at เขาใหญ่ครับผม นะครับ The Castle Mountain View Condo at เขาใหญ่ครับ เป็นผลงานรังสรรค์ความภาคภูมิใจของ ท่านอาจารย์เชี่ยวนะครับผม ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการน้องใหม่ที่จะมาแรงแซงทางโค้งเลยทีเดียวกับ แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่ เขาใหญ่ครับผม โครงการนี้นะครับคอนเซปต์เขาชื่อว่า คอนโดหรูสไตล์อังกฤษ นะครับ เป็นปราสาทท่ามกลางขุนเขาที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติและขุนเขาที่เขาใหญ่ครับ มอบความรัก มอบสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตครอบครัวและความรักที่สมบูรณ์แบบครับ อย่าลืมครับ อยู่ท่ามกลางโอโซนอันดับ 7 ของโลกครับผม เป็นงานสถาปัตย์สไตล์แบบ English Style อังกฤษอังกฤษเลยทีเดียวครับ The Castle Mountain View Condo at เขาใหญ่นะครับ สังเกตนะครับว่าตัวอาคารนั้นจะมีความเป็นสถาปัตย์ที่สวยงามมากนะครับ เป็นงานที่จะมีจั่วแหลมๆนะครับ และมีธง แล้วก็ให้อารมณ์เหมือนอัศวินนะครับผมซึ่ง location นั้น อยู่บนถนน 2235 นะครับ เข้ามา 1 กิโลครึ่งเองครับผมใกล้กับโครงการเดอะชีวาแซงจูรี่เขาใหญ่ เดี๋ยวเราไปดู location กันก่อนครับ สังเกตนะครับผมว่าถ่ายจากภาพมุมสูงแล้วท่านจะเห็นเลยว่า The Castle Mountain View นั้นนะครับ โอบล้อมไปด้วยขุนเขารายล้อมไปด้วยธรรมชาติโอโซนอันดับ 7 ของโลกครับ และก็มองเห็นเดอะชีวาไซงจูรี่ลิบๆครับ เราห่างเพียง 500 เมตรเท่านั้นเองครับผม แล้วก็ราคาไม่แพงเลยครับ ระบบนิเวศที่สมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าระบบนิเวศที่ The Castle Mountain View นั้นมีอะไรบ้างครับผมนะฮะสังเกตได้ว่า The Castle Mountain View นะครับผมจะมีกิมมิคที่น่าสนใจประกอบไปด้วย 9 ระบบนิเวศครับผมไม่ว่าจะเป็น Glass House นะครับผมเป็นอาคารที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องออร์แกนิกนะครับไม่ว่าจะเป็นกัญชา ผักปลอดสารพิษออร์แกนิกนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ Aesthetic Sanctuary Boutique Hotel นะครับจะเป็นอาคารที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคลินิก ความสวยความงามย้อนวัยวันวานให้คุณสวยงามเหมือนตอนที่คุณยังสาวเลยทีเดียวครับ อันนี้น่าสนใจมาก Aesthetic Sanctuary ครับผม แล้วก็ยังมี The Castle นะครับมีทั้งหมด 4 อาคารครับ แล้วก็จะมี Service Zone มี Playground นะครับ Playground ก็จะเป็นสวนนะครับสระว่ายน้ำ sport complex นะครับมีสวนสัตว์ มี pub and restaurant ตรงนี้น่าสนใจมากครับผม ในส่วนของ pub and restaurant นั้น ท่านจะได้สัมผัสกับบอลพรีเมียร์ลีกสไตล์อังกฤษอังกฤษเลยครับ จอยักษ์เลยทีเดียว แล้วก็ยังมีในเรื่องราวของดนตรี กวีศิลปะ unplugged folk song แล้วก็บิ๊กแบนด์ยุค 90 80 70 แน่นอนครับ อยู่ที่นี่บรรยากาศจิบเบียร์บางๆ บรรยากาศเย็นๆ ในช่วงหน้าหนาวนี่ที่นี่ต้องบอกเลยครับว่าสุดยอดมากนะครับ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 20 องศาถึง 25 องศา ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวก็อยู่ประมาณ 15 16 17 18 ถึง 20 องศาครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีอากาศที่ไหนจะดีเท่ากับเขาใหญ่แล้วครับ เพราะว่าเขาใหญ่นั้นอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ เป็นแหล่งโอโซนนะครับผม แล้วก็เดินทางไม่ไกลครับ ใครที่จะมาที่นี่นะครับ ก็เดินทางเพียงประมาณปัจจุบันนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 160 กิโลเมตรนะครับจากบางปะอินนะครับมาถึงที่เดอะชีวาแซงหรือถึงที่เดอะคาสเซิลครับผม แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตปีหน้านะครับ ท่านจะได้สะดวกสบายกับทางหลวงแห่งใหม่มอเตอร์เวย์ครับผมเปิดแน่นอนครับผม เรียกว่าใช้เวลาเดินทางเพียง 1 ชั่วโมง 90 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ถึงถนนธนรัตน์แล้วจากธนรัตน์มาที่ The Castle นั้นอีก 15 กิโล นี่คือความ ลงตัวที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าที่ The Castle Mountain View Condo at เขาใหญ่ครับผม คอนเซปต์ของเราก็คือว่าเป็นคอนโดหรูสไตล์อังกฤษอังกฤษ ให้ความสุขสนุกสุขสันต์หรรษา มอบสิ่งดีให้กับคนที่คุณรัก และชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์แบบครับผม เป็นคอนโดที่ลงตัวในเรื่องของงานสถาปัตยกรรม และเป็นผลงานรังสรรค์ที่อาจารย์เชี่ยวชอบช่วยท่านตั้งใจมอบให้กับแฟนรายการเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเลยครับผมตอนนี้เราเปิดให้จองกันแล้วนะครับผมนี่เลยนะครับ สังเกตว่าเราจะมี ห้องที่ให้คุณเลือกถึง 4 ชั้นนะครับผมจะมีพื้นที่มากมายทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 36 33 24 และห้องมุมมีมากมายทีเดียวครับ ใครที่เห็นแล้วต้องห้ามพลาดเลยทีเดียว เพราะว่า เดอะชีวาแซงจูรี่นั้นตอนนี้ห้องมุมไม่มีเลยครับผมแฟนรายการผมอยากได้มาก ผมไม่รู้จะทำไงครับ ก็เลยต้องมาแนะนำ Castle เนี่ยครับ มีห้องมุมครับผม เดี๋ยวเรามาดู price list กันครับผม ในส่วน price list นั้นนะครับ เราก็ ฟลอร์1เริ่มต้นที่ 699,000 บาทครับผม พื้นที่ 24 ตารางเมตรนะครับ ส่วนฟลอร์2นั้นก็บวกมาอีก 15,000 ก็คือ 714,000 ครับผม ส่วนฟลอร์3นั้นอยู่ที่ 729,000 ครับผม และก็ฟลอร์4ครับอยู่ที่ 744,000 บาทครับผมไม่แพงเลยใช่ไหมฮะ นี่แหละครับสิ่งดีๆที่ทาง เดอะชีวาแซงจูรี่มอบให้ในนามของน้องใหม่นะครับผมกับโครงการ The Castle Mountain View Condo at เขาใหญ่ครับผม น่าสนใจครับ อย่าลืมครับ รีบโทรหรือ Line ID มาจับจองได้เลยนะครับ ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ครับ นะครับ และผมเจซ่าอยากให้คุณได้ไปดูบรรยากาศภายในนะครับ ว่าถ้าเกิดเสร็จแล้วห้องภายในจะสวยขนาดไหนครับนี่ครับ นะฮะสังเกตว่า room size นั้นอยู่ที่ 24 ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ 30 ตารางเมตร 32 33 36 ตารางเมตรครับ ส่วนเฟอร์นิเจอร์นั้นจะเป็นในรูปแบบของ modern style ครับ มีผ้าม่านสวยงามทีเดียวนะพื้นที่ 24 ตารางเมตรนั้น ผมบอกให้เป็นราคาที่ถูกมากครับผม ส่วนงานที่คุณจะชอบใหญ่หน่อยก็เป็น 30 32 และก็ 36 ตรงนี้จะถือว่ามีห้องมุมด้วยนะครับผม ใครที่สนใจ ผมบอกได้เลยว่าโอกาสดีๆ แบบนี้นะครับ เราเปิดตัวกันเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ระบบนิเวศครบครัน สนุกสุขสันต์หรรษา ใกล้ชีวาแซงจูรี่นะครับผมอังกฤษอังกฤษ <laughs> นะครับผมรู้สึกภาคภูมิใจมากครับนะ ได้มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมเจซ่าปราโมทได้มาแนะนำโปรเจกต์ดีๆ The Castle Mountain View Condo at เขาใหญ่ สวยงามน่าจับจองขนาดไหน อย่าลืมครับ คุณรีบโทรมาสั่งจองก่อนที่จะไม่มีให้คุณมีโอกาสครับ วันนี้ผม จะ มานำเสนอสิ่งดีๆ ในคราวต่อไป ตอนนี้ผมต้องขออนุญาตให้ท่านผู้ชมได้ชมความสวยงามของ The Castle กันครับ และไปก่อนครับ กลับมาเจอกันใหม่ อัปเดตกันครับ ที่นี่เจซ่าทีวีออนไลน์เจซ่าทีวี Official ทุกแพลตฟอร์ม ผมบอกให้ว่า แล้วคุณจะบอกว่าคุ้มจริง ๆ ครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับผม